สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ สวนลำไยเงินล้านมาอีกแล้ว วันนี้ตุ๊กพามาตรวจสวนนะคะ ลำไยตุ๊กคาดว่าจะราดภายในหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะราดในเดือนมิถุนายน ซึ่งแผนของเราก็คือว่า เดี๋ยวมาฟังแผนการราดลำไยหนึ่งเดือนนะคะ คือมีเหตุผลว่าเราอะศึกษาการตลาดก่อนว่าทางโรงงานอะต้องการลำไยช่วงไหน ซึ่งเราได้คุยกับทางโรงงานแล้วนะคะว่าทางโรงงานต้องการลำไยในช่วงเดือนพฤษภาและมิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นราคาลำไยที่ดีมาก แล้วก็เป็นช่วงที่โรงงานมีความต้องการลำไยปริมาณสูงนะคะ เราจึงวางแผนในการจัดการตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวเลยว่าเราจะทำยอดลำไยเนี่ย สองถึงสาม ยอดนะคะ เพื่อให้ทันกับช่วงระยะราดสารคือเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วนี้ก็คือเดือนพฤษภาแล้วเราก็ต้องมาตรวจว่าก่อนราดสารหนึ่งเดือนเนี่ยเราต้องจัดการยังไงบ้างทั้งการให้ปุ๋ยระบบน้ำ การฉีดพ่นสารเคมีเพื่อเป็นทั้งยาบำรุงแล้วก็กำจัดแมลงและป้องกันป้องกันโรคนะคะ เชื้อโรคเชื้อรา อันนี้ก็เป็นสภาพของไม้ค้ำลำไยที่ยังค้างอยู่นะคะ ทั้งมีทั้งไม้ค้ำลำไยเก่า แล้วก็อันนี้ก็เสาปูน ซึ่งต้นลำไยเนี่ยจะเป็นลักษณะของรากแก้วที่ดิ่งตรงใช่ไหมคะ แล้วรากฝอยจะแบบว่าเออรอบทรงพุ่ม แต่ว่าการโยกคอนเนี่ยค่อนข้างจะง่ายในช่วงของฤดูของพายุนะคะ ถ้ามีลมเข้ามาเนี่ยต้นลำไยสามารถโค่นได้ เพราะฉะนั้นต้นต้นหนึ่งก็จะมีต้นไม้ค้ำปริมาณมากพอสมควร ทั้งมีไม้ไผ่เนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนของเกษตรกรอย่างหนึ่งนะคะ ว่าไม้ไผ่เนี่ยเราก็ต้องจัดหาซื้อเนาะ ซึ่งค่อนข้างจะมีปริมาณมาก แล้วก็อายุไม่ค่อยอายุอยู่อายุของไม้ไผ่สามารถใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นไปค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลหลังการเก็บเกี่ยวหรือการใช้งานนะคะ ซึ่งเนี่ยถ้าเก็บเกี่ยวดีก็คือว่าหลังจากการใช้งานที่มีการค้ำในช่วงของลูกแล้วอะเราก็จะเอ่อเก็บพาดกิ่งให้มันไม่แบบผุก่อนไปมากกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถยืดอายุได้ถึงหนึ่งรอบการผลิตนี่จะมีเถ้าแก่ใหญ่เขามาตรวจดูสวนด้วย เขาจะชอบเข้ามาดูสวนมากเลย ซึ่งเป็นพื้นที่วิ่งเล่นให้เขานะคะ สังเกตนะคะว่าทรงพุ่มตุ๊กจะจะแต่งก่อนราดสารประมาณหนึ่งเดือนเลย ทรงพุ่มนะคะ พวกแขนงอะค่ะ แขนงกิ่งเล็กกิ่งน้อยที่อยู่ตามทรงพุ่มเนี่ยเพื่อให้ทรงพุ่มมีความโปร่งนะคะ ซึ่งระหว่างหนึ่งเดือนต่อมาถ้าเราใส่ปุ๋ยฉีดยาเขาก็จะมีใบขึ้นมา อันนี้ก็จะตรวจดูเห็นไหมคะ ยอดยอดหนึ่งยอดสองยอด อันนี้ยอดที่สอง ก็คือว่า หลังจากเนี้ย อันเนี้ยยอดเนี้ยขึ้นมา แล้วหลังจากเนี้ยหนึ่งเดือนของเราก็จะประมาณว่า เออ ช่วงใบอ่ะมันสามารถราดได้พอดี แผนต่อจากนี้ก็คือว่า ถ้าดูจากยอดแล้วเราก็จะนับไปว่าถ้ายอดเนี้ยมันจะอยู่อายุประมาณแบบว่า สามสิบถึงสี่สิบ วันใช่ไหมคะ ที่จะถึงไปแก่ เขียวเข้มที่จะราดสารได้ เราก็จะนับถอยมา ยี่สิบ วันก่อนการราดสาร เราก็จะให้ปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไปหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็จะมีพืชที่แซมอยู่ในสวนบ้างนะคะ ก็จะเป็นขนุน ซึ่งคุณนายหรือคุณแม่นั่นเองนะคะ ที่เคารพรักท่านจะชอบทานขนุนมากๆเลย ก็จะปลูกไว้ถ้าเหลือกินก็จะแบ่งให้กับ ทั้งแรงงานแล้วก็เพื่อนบ้านกินนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเดินที่สวนในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้านะคะ อากาศจะดีมาก แล้วก็ จะไม่ร้อนค่ะ คือช่วงเนี้ย ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนมาก ยอดก็เนี่ยค่อนข้างจะกังวลเหมือนกันว่าจะยอดจะสั้นมากไปหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ ก็จะคละๆกันไป แต่ดูถั่วต่างก็คือว่าประมาณ อุ๊ย ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะแบบ ก็ไม่ค่อยจะต่างมากค่ะ ถือว่าพร้อมกันมากเลย ก็คือจะอยู่ ในช่วงระยะที่ใกล้เคียงกันนะคะ ยอดอ่อนไม่ได้ต่างแตกต่างกันมาก นี่จะดูอีกต้นหนึ่งก็ เนี่ยค่ะ นี่ใกล้ๆกันนะคะ ยอดอ่อนที่ขึ้นมา สังเกตว่าในพื้นที่สวนจะมี เอ่อ หญ้าขึ้นประปรายนะคะ ซึ่งในพื้นที่ตุกอะ สวนตุกอะจะไม่ได้ใช้ยากำจัดวัชศัตรูพืชเนาะ ก็คือยาฆ่าหญ้าทั่วไปเนาะ ก็จะใช้ในส่วนของแรงงานใช้เครื่องมือในการตัดหญ้าเองนะคะ จะให้แบบว่า เออ ไม่ทำลายความชุ่มชื้นของหน้าดิน พืชก็จะมี เนี่ยค่ะ สังเกตว่าใบอ่ะจะมีหนาๆเป็น เอ่อ เหมือนขนนะคะ ส่วนหน้าใบอ่ะก็จะแบบมีความเรียบรื่น มันเงาดีนะคะ ส่วนหลังก็จะเป็นขนๆเนี่ยถือว่ามีความ เอ่อ สารอาหารค่อนข้างสมบูรณ์ใบหนานะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่ายอดมีความใกล้เคียงกันมากเลย ก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามารถแบบ เออ ถ้าราดเนี่ย ถ้ายอดต่อไปมันก็จะ เราต้องควบคุมดูแลเรื่องการจัดการ การให้น้ำนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งอากาศเนี่ย พูดลืมไปเลย ว่าเดือนมิ-เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศร้อนมาก คือสูงสุดถึง เอ่อ สี่สิบสี่ องศานะคะ ฝนยังไม่มานะคะ ฝนยังไม่มา ก็ ต้องให้น้ำวันเว้นวันเลยมากกว่าช่วงที่ เอ่อ ช่วงที่ให้ผลผลิตด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเราอะต้องการเร่งเรื่อง เอ่อ ของใบแล้วก็ยอดผลนะคะ เพื่อให้มันทันต่อการราดสารนะคะ การดูแลจัดการเรื่องปุ๋ยและยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของระบบน้ำกันนะคะ นี่ก็คือหัวสปริงเกอร์ที่ทุกใช้ภายในสวนนะคะ ก็จะเป็นหัวเหวี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะให้ทรงพุ่มที่กว้างนะคะ ต้นนึงก็จะประมาณ สองถึงสี่หัวมาด้วยกันนะคะ แล้วแต่ นี่ก็จะห้อยๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตามพาดกับต้นนี้เลย อันนี้ก็จะมี วาล์ว stop ด้วยนะคะ วาล์ว stop แล้วก็หัวสปริงเกอร์ ซึ่งวาล์ว stop เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ในส่วนของว่าเวลาที่หัวสปริงเกอร์มันมีการอุดตันของแมลงของมดหรือฝุ่นนะคะ ทำให้หัวสปริงเกอร์ไม่หมุน แล้วก็จะ ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องคือการที่ไว้เกี่ยวกับ มิเตอร์ นะคะ ปั๊มน้ำสำหรับดูดน้ำก็เนี่ยค่ะ เราสร้างเพื่อที่จะใช้ในการกันฝนนะคะ กันฝนกันขโมยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ในการป้องกัน อันนี้ก็จะมีเครื่องอยู่แค่นี้ค่ะ คือมันจะมีตู้สำหรับไฟฟ้าเนี่ย ก็คือกันฝนนะคะ ใช้งาน แล้วก็จะเป็นนี่ปั๊มน้ำ ก็ จะใช้ ตั้งสูงหน่อยเพื่อที่ในดูดน้ำ อันนี้ท่อน้ำออกนะคะ แล้วก็จะมีท่อน้ำเข้า อันนี้ก็จะเครื่องประมาณนี้ ห้องนี้ก็เพิ่มความโปร่งนี่ก็สำหรับใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูระบบป้องกันขโมยของห้องเครื่องของเรานะคะ ซึ่งเป็นที่ภูมิใจของคุณพ่อมากเลยว่าสามารถป้องกันขโมยได้มาสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ ซึ่ง ก็ เงียบๆนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะ ว่าเรามีการระบบป้องกันขโมยที่ยอดเยี่ยมมาก ระบบไฟเนี่ยต้องเป็นกำลังไฟสามเฟสขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะ เหมาะสำหรับแรงดันน้ำสำหรับเครื่องปั๊มน้ำนะคะ ท่อนี้ที่เราจากห้องเครื่องก็คือท่อเนี้ยก็คือเป็นท่อที่น้ำออกจากเขาไปใช้งานในสวนนะคะ ก็เนี่ยจะไปตาม วาล์วน้ำต่างๆ ตาม เป็นแถวนะคะ สวนตุ๊กจะปลูกเป็นแถวๆ มันก็จะกระจายไปตามแถว อันนี้ก็คือท่อน้ำที่ดึงมาจาก คลองนะคะ สวนตุ๊กโชคดีค่ะ คือสวนตุ๊กจะเป็นมีคลองสาธารณะล้อมรอบนะคะ ทำให้ไม่ต้องแบบขุดระดับน้ำก็ตอนนี้เดือน พฤษภาหน้าร้อนก็ลงไประดับหนึ่งเลย ซึ่งเราอ่ะต้องขุดเหมือนเป็นแอ่งกระทะให้ เอ่อน้ำอ่ะอยู่ในแอ่งของเราอ่ะได้ปริมาณหนึ่งเลย แต่ว่าเนื่องจากเป็นคลองดินนะคะ ก็ต้องมีการเอ่อทนุบำรุงคอยขุดซ้ำแบบอืมห้าปีสิบปีก็คอยมาดูแลสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบบเออมีแอ่งน้ำเติมอยู่ในคลองของเราได้ใช้งานตลอดทั้งปี ก็ยังถือว่าโชคดีค่ะ ยังมีน้ำใช้ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ แต่ว่าก็คือภาระอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นทุนเรื่องไฟฟ้าค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลย อันนี้เป็นพื้นที่ชายขอบของสวนนะคะ สังเกตว่า จากคลองแล้วก็จะเป็นตุ๊กก็ปลูกต้นไผ่ไว้สำหรับใช้งานเนาะ แล้วก็จะเป็นสวนลำไยตุ๊กเลย ซึ่งจริงๆอ่ะปัญหาหนึ่งของ เอ่อความทึบของ ต้นไผ่อ่ะก็คือว่า ต้นลำไยเราอ่ะมันมีต้องการความโปร่งแสงค่อนข้างมาก แต่ว่าพอต้นไทยมันทึบมาก แสงแล้วก็ลมอ่ะมันก็ไม่ได้เข้าตรงต้นที่อยู่ชายขอบนะคะ แต่ว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ซึ่งพูดในส่วนของข้อดีคือมันช่วยกันลมปะทะของเวลาที่เวลาฝนฝนพายุเข้ามาหนักๆอ่ะมันก็จะกันไม่ให้แบบว่าเออปะทะกับต้นลำไยของเราอ่ะทำให้ต้นลำไยไม่โค่นล้ม นะคะ ส่วนข้อเสียคือความทึบเนี่ยทำให้ต้นลำไยของเราบริเวณชายขอบอ่ะ มันไม่ได้โดนแสงมากเท่าที่ควร ผลผลิตอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยมากเท่าที่ควรถึงแม้เราจะใช้สารหรือวิธีการบำรุงใกล้เคียงกับ ในต้นลำไยถัดไปที่มันโดนแสงหรือว่าต้นลำไยตรงที่แบบเออเป็นเนินดินหรือว่าเออ ต้องเนี่ยแสงค่อนข้างมากแต่ใบก็สวยงามค่ะเนี่ยค่ะใบเขียวเข้มเลยความหนาความมันของใบนะคะ เห็นไหมคะคุณภาพดีเลย นี่ เอ่อทีนี้เราพูดถึง อ๋อที่จริงถ้าใบใบสีประมาณนั้นอะเหมาะสำหรับการราดสารเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอให้ถึงช่วงเวลาที่ เอ่อ กำหนดเนาะคือเดือนมิถุนายนเพื่อที่จะให้ได้ราคาที่ต้องการ ส่วนยาที่จะฉีดในช่วงหนึ่งเดือนก่อนราดเนี่ยเราก็จะฉีดห่างประมาณสักสิบวันครั้งนะคะก็จะมีในส่วนของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยทางใบ แล้วก็ของยาฆ่าแมลงจำพวกหนอนนะคะซึ่งพวกหนอนกินใบอ่ะเวลาที่ยอดอ่อนของเราที่เราดูเมื่อสักครู่มันจะมีหนอนใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นเดี๋ยวนะตุ๊กข้ามก่อนคือตุ๊กพูดตรงนี้ก่อนตรงตามคลิปก่อนว่า เราจะมีการแต่งแขนงเพื่อให้ความโปร่งใช่ไหมคะก็จะมีพวกแขนงลงมาก็คือว่า แรงงานเขาก็จะโกยๆไปอยู่ข้างข้างขอบเนาะเออตรงร่องเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีรถมาบดให้มันเป็นใบเป็นปุ๋ยในต่อไปก็คือได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ก็คือต้นลำไยก็มีความโปร่งแล้วก็ก็จะมีความได้ของปุ๋ยของอินทรีย์วัตถุของใบลำไยกิ่งแขนงตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะโล่งโปร่งมีแสงส่องถึงทั่วทุกทรงพุ่มนะคะ พอหนึ่งเดือนน่ะมันก็จะมีแขนงหรือมีใบใหม่ขึ้นมาใช่ไหมแต่มันก็จะพอดีกับการราดสาร เพราะฉะนั้นเราจะแต่งก่อนหนึ่งเดือนก่อนการราดสารเพื่อที่พอหนึ่งเดือนปั๊บอะใบที่มันใหม่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะพอดีพอราดสารปั๊บเหมือนการแกล้งดินอะ เอ่อใบมันก็จะมีแบบอาการของใบร่วงใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะพอดีนี่ก็คือวาล์วน้ำนะคะซึ่งใช้ในสวนเนี่ย สวนตุ๊กก็จะเป็นแบบ เอ่อ พื้นที่อ่ะมันจะไม่ได้แบบเท่ากันเท่ากันเป๊ะๆใช่ไหมคะสวนหนึ่งอ่ะเอ่อร่องแถวหนึ่งอ่ะมันก็จะมีต้นจำนวนต้นไม่เท่ากัน ก็จะมีเอ่อเยอะบ้าง สั้นบ้าง ยาวบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะดูระดับแรงดันน้ำของวาล์วมิเตอร์นะคะ ถ้าน้ำอ่ะพุ่งกระจายเอ่อเป็นซุ้มกว้าง เราอาจจะเพิ่ม เอ่อจำนวนแถวเป็น สามแถว สี่แถวอะไรเงี้ย แต่ถ้าน้ำไม่แรง เราก็เอ่อลดจำนวนแถวลงมาเป็น สองแถว สามแถวเงี้ย ซึ่งสวนตุ๊กอะมันจะมีคลองล้อมรอบใช่ไหมคะ ตุ๊กอะทำติดตั้งวาล์วปั๊มน้ำอะจำนวนสองที่ก็คือหัวสวนกับท้ายสวน ก็คือแรงน้ำอะจะส่งกันส่งแรงส่งแรงจนทั่วเลยนะคะ ทำให้แบบว่าเออ เวลาช่วยเวลารดน้ำลำไยอ่ะเปิดสปริงเกอร์รดน้ำต้นลำไยมันก็ทำให้ย่นเวลาเราได้มากขึ้นนะคะ ก็จะประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นไหมคะว่าสวนแปลงนึงอ่ะมันจะลักษณะแตกต่างกันไป ก็จะมีทั้งที่อายุต้นก็ไล่ๆเรียงกันค่ะ นี่ก็จะดูไป เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องเดินดูทั่วสวนเลยนะคะ ถ้าจะบอกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเดินทั่วๆจริงๆเลย อ่า นอกจากจะดูว่าใบเป็นยังไงยอดเป็นยังไงเราเราก็ต้องตรวจดูโรคด้วยนะคะว่าเออมีเชื้อลงเชื้อราไหมมีแมลงอะไรยังไงไหมจะได้จัดยาถูกเพราะว่าการเอ่อฉีดพ่นยามันไม่ได้ตายตัวว่าเป็นสูตรเสมอสูตรเป๊ะๆว่าเออวันนี้เดือนนี้ฉันต้องฉีดยาสูตรนี้นะคะแต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีโรคอะไรจริงๆไหมหรือว่ามันเอ่อมีแมลงอะไรจริงๆไหมอะไรเงี้ยแล้วแมลงแต่ละอย่างหรือหนอนอะไรแต่ละอย่างมันก็จะใช้ยาแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะก่อนที่จะจัดหรือก่อนที่จะทำอะไรเราก็ต้องตรวจเข้ามาดูสวนก่อนดูใบดูอะไรก่อนให้แน่ใจว่าเออเราจำเป็นต้องใช้ไหมหรือบางทีอาจจะไม่มีเลยเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้จากที่ตุ๊กก็มาดูอีกแปลงหนึ่งนะคะอันนี้เป็นต้นที่แปลงใหญ่นะคะภาพอาจจะแบบเอ่ออาจจะเอ่ออาจจะงงบ้างเพราะว่าตุ๊กต้องใช้เลนส์วายเลนส์มุมกว้างนะคะเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ต้นอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่อนไปนะคะค่อนข้างจะต้นสูงใหญ่กว้างมากแล้วก็อันนี้ก็ต้องเดินใต้ต้นลำไยก็จะมีกิ่งแขนงเสาค้ำเยอะไปหน่อยเวียนหัวเลยนะคะจากที่ดูนะคะเนี่ยคือว่าเป็นแปลงที่กว้างคือต้นระยะห่างแต่ละต้นอ่ะอยู่ถึงแบบ สิบถึงสิบสอง เมตรด้วยกันนะคะเพิ่งทรงพุ่มแต่ละต้นอ่ะค่อนข้างจะกว้างมากแต่ถ้าต้นเล็กอาจจะอยู่ที่เอ่อ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะ ซึ่งก็คือระหว่างปีอ่ะพอมันโตไปเรื่อยๆมันก็จะมีการตัดต้นตัดแต่งต้นไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะมีความกว้างความห่างของต้นไปเรื่อยๆเช่นกัน อันนี้สภาพดินค่ะ เราก็ต้องตรวจดูว่าเราให้น้ำเพียงพอไหม นี่ก็จะมีความชุ่มชื้นของหน้าดินอยู่บ้างนะคะ นี่ก็ยังเขียว ก็ยังแบบเออดำดินร่วนอยู่ อันนี้สีน้ำตาลน้ำตาลไม่ใช่ดินแห้งนะคะ เป็นใบนะคะ เป็นใบลำไย เพราะว่ามีการตัดแต่งแล้วก็บดใบลำไยไปแล้ว เป็นปุ๋ยคลุมหน้าดินนะคะ คลุมด้วยใบลำไย ไม่ใช่หญ้านะคะ แต่แบบเออดีที่สุด <laughs> เป็นการคลุมหน้าดินด้วยเอ่อเศษวัสดุเอ่อภายในสวนเองนะคะ ก็ทำให้แบบเออคงความชุ่มชื้นของหน้าดินในช่วงหน้าแล้ง อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ให้น้ำอยู่ที่วันเว้นวันเลย นี่ วันนี้ยังน่าสดใสอยู่เงยยังไม่ออก เพราะว่ายังอยู่ที่หกโมงครึ่งนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นขึ้น เดี๋ยวเราไปดูความต่างของสวนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กที่อายุสาม ต้นใหญ่ที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี แล้วก็ต้นเล็กอยู่ช่วง สิบ ปี หนึ่ง ปีก็มีนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีการตัดแต่งโค่นลำไยไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆอ่ะเคยคุยกันแล้วว่า ถ้าต้นมีปัญหาจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ต้นแบบเออใบแก้วหรือให้ผลผลิตไม่ดีอ่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ปลูกใหม่ เห็นไหมคะ อันนี้จะต้นแบบ สี่สิบ ปีนะคะ จะแบบตรงโคนอ่ะ เขาจะแยกออกเป็นหลายแขนงเลย ซึ่งแบบมีลมเข้ามาพัดไปแล้วแบบเขายังไม่ตาย เพราะว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่น แล้วก็ยังให้ผลผลิตได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็ก สิบ ปีที่เราปลูกก่อนหน้า ซึ่งตัดไปบ้างแล้ว ล้มไปบ้างแล้ว ก็ปรับปลูกใหม่ อันนี้ต้นใหญ่ สี่สิบ แล้วก็ต้น สิบ ปี ก็จะคละๆกันเนี้ยค่ะในแปลงเนี้ย เพราะฉะนั้นการตัดแต่งต้นลำไยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าต้นลำไยเป็นผล เป็นพืชที่โตไวให้ผลผลิตเร็ว ซึ่งเราปลูกอ่ะ สองปีถึงสามปีเนี่ย ก็สามารถทำผลผลิตได้แล้วนะคะ สามารถลาด ราดสารแล้วก็อันนี้เห็นไหมคะว่าใบ อันนี้ก็กำลังแต่งอยู่นะคะ แต่งใหม่ๆเลย ก็แต่งเสร็จก็แรงงานก็จะกวาดโคนมาไว้ตรงนี้ค่ะ ตามร่องแล้วไว้เดี๋ยวบดเป็นปุ๋ยอีกทีนึง นี่ คุมหญ้าไปเลย หญ้าเยอะนัก แสงก็จะโปร่งๆเนี่ยค่ะ ให้มันลอดผ่านต้นมานะคะ ถึงโคนต้น เพิ่มความโปร่งของต้น อันนี้เดือนพฤษภาราดมิถุนายนนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่า เอ่อ ยอดที่ขึ้นใหม่ของ ของรอบนี้นะคะ จะ เอ่อ เป็นใบแก่ ใบแก่ประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะได้คำนวณในการใส่ปุ๋ยอีกทีนึง จริงๆคือใส่ปุ๋ยนะ ค่อนข้างจะเป๊ะๆมากๆเลยนะคะ แปดยี่สิบสี่เนี่ย นี่ยอดประมาณนี้ เพราะว่าถ้าใส่ใกล้ใกล้วันราดมากไปอ่ะเออคือพืชก็ยังไม่ได้แบบดูดซึมหรือสะสมอาหารมากพอ หรือห่างไปก็เหมือนแบบว่าเออพืชต้องการอาหารรอบใหม่และอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออค่อนข้างจะคำนวณใกล้ๆนิดนึง เหมาะสมนิดนึงแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ วันอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เหมาะสมกับการที่แบบว่าเออกำลังพืชจะ กินปุ๋ย สูตรนี้นะคะ ถ้าช่วงอื่นอ่ะปุ๋ยอาจจะแบบค้าๆกันไปได้ แต่ว่าก่อนการราดสารน่ะตุ๊กก็ ใช้สูตรนี้เสมอเลยนะคะ คือแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ นี่คือต้นที่ตัดเห็นไหมคะ เมื่อรอบฤดูกาลที่ผ่านมาคือต้นนี้มันให้ผลิตไม่ผลผลิตไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือจะมีใบแก้วค่อนข้างมาก ก็คือตัดทิ้งเลย ซึ่งต้นนั้นอายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ลำไยไม่ได้ปลูกยากค่ะ ไม่ได้ทำโพนอะไรเยอะแยะ ก็คือเป็น เดินดินนิดหน่อยให้สำหรับแบบเออ ต้นนะคะ ตั้งต้นได้ นี่ ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมา จริงๆอ่ะ ต้นลำไยไม่ต้องการแบบว่าสแลมคุมอะไรเลยนะคะ ก็ให้น้ำหยดไปไม่ได้ให้น้ำมากเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้แดดค่อนข้างแรง ตุ๊กก็เลยต้องทำสแลมกันแดดให้เขาหน่อย ให้น้องหน่อย ช่วยๆน้องหน่อย เพราะว่าแดดแรงจริงๆ ปีนี้ สี่สิบสี่ องศานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เห็นไหมคะ ต้น ยี่สิบ ปีนะคะ โคนต้นขนาดนี้เลย ก็ตัดทิ้งไปค่ะ ไม่เป็นไร ปลูกใหม่ คือเกษตรกรของเราอ่ะ ก็คือมีหน้าที่แบบ เออ อยู่กับสวนอยู่ละ จะ ห้าปี สิบ ปี ก็รอกันไป อยู่ด้วยกันไป ปลูก เดี๋ยวเขาก็โต ดีกว่าแบบ เออ ให้แบบต้นเขาที่ไม่มีผลผลิตอ่ะ แต่เราต้องมาเสียค่าใช้จ่าย
ตัดทิ้งใหม่แล้วก็รอโตได้เลยนะคะ ยังไงก็รบกวนติดตามคลิปของสวนลำไยเงินล้านด้วยนะคะ ถ้าคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปที่วันที่ตุ๊กราดสารเลยก็ได้ นี่ รอใบเขียวอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยมาราดสารกัน ฝากติดตามเพจลำไยเงินล้านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ